สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือดวงรายปักษ์ หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่า ครึ่งเดือนแรกของมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีข่าวดี สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ ครึ่งปีแล้วนะคะ เออ นะ จะ จะหมดครึ่งปีแล้ว หรือเดินทางมาถึงช่วง ช่วงเดือนที่ใกล้ครึ่งปีเต็มทีแล้วนะ เออ จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเลือกไพ่กันนะคะ เดี๋ยวแบ่งไพ่ออกเป็นห้ากองจุกๆเนาะนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ แล้วก็กองที่ห้านะ แทบจะเกือบจะส่วนตัวเลยทีเดียวนะ เลือกไพ่ได้เยอะมากนะคะ ก็มาดูกันว่าพลังงานของคุณนะคะ จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณในช่วง หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะ อ่ะ คลี่ไพ่เรียบร้อยแล้ว ห้ากองด้วยกันก่อนที่จะเลือกเพื่อความแม่นยำนะคะ ทำสมาธิกันก่อน หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะหากคุณรู้สึกยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกโอเคแล้ว หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ ส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามตรงหว่างคิ้วออกไป สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะใครที่ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึก พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะหากคุณยังรู้สึกสับสนนะ เลือกไม่ถูกเลย ไม่รู้จะเลือกกองไหนดีนะ หรืออาจจะสับสนว่ากองนี้หรือกองนี้ดีนะคะลองทำสมาธิใหม่ค่ะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ กด pause แล้วก็ทำต่อไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าโอเคแล้วนะคะ อ่า ก็โอเคนะ หรือใครที่รู้สึกว่า เอ่อ ยังเลือกไม่ถูกอยู่ดีนะคะ เลือกลืมตาขึ้นมาอีกรอบสองรอบ แล้วก็ยังรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ ยังสับสนอยู่ดี ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวกด pause ไปก่อนนะคะ ใครที่ โอเคแล้วนะคะ ใครที่ทำสมาธิแล้วเนาะ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตามาแล้ว เลือกไพ่ เลือก เลือกแล้วสับสนเนาะ ก็ ลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบ ถ้าเกิดว่า รอบสองรอบแล้วยังสับสนให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกอง แต่ถ้าเกิดว่าใครเด็ดเดี่ยว ก็สามารถเลือกกองเดียวได้นะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เนาะ เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม สี่ และห้า ตามลำดับแบบนี้ ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งนะ มาดูกันว่า หนึ่งถึงสิบหก มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง หนึ่ง สอง และสาม จ้า โอ้โห เสน่ห์มาตั้งแต่ใบแรก อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบนะ ว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร โอ้โห เสน่ห์ โอ้โห เสน่ห์ โอ้โห นี่ช่วง สิบห้า วันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าคุณมีออร่าราศีที่ดี มีดวงชะตาดี มีเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ใครเห็น ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง ใครเห็นก็ชื่นชอบ ชื่นชม นิยมชมชอบในตัวคุณ มีโอกาสที่จะมีความรักที่ดี มีโอกาสว่าดวงชะตาความรักดี มีโอกาสว่าความรักจะสมหวัง โอ้เนาะ สิบห้า วันนี้ดวงชะตาความรักดีมากเสน่ห์มาออร่าราศีจับมีโอกาสมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณมีโอกาสมีความรักที่สดใสมีโอกาสมีความรักที่เป็นไปดังใจมีโอกาสว่าหัวใจจะได้เบิกบานโอ้นะ สิบห้าวันนี้เตรียมตัวเลยค่ะออร่าราศีโดดเด่นนะมีสง่าราศีเป็นที่นิยมชมชอบนะเป็นที่สนอกสนใจของคนทั่วไปใครได้พบแม้เพียงแรกพบสบสายตาต้องบอกเลยว่าจะหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณแบบไม่ไหวโอ้ โสดอยู่เตรียมตัวเลยคุณจะมีโอกาสว่าจะมีคนชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณแอบรักแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบในตัวคุณจะมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณเป็นจำนวนมากนะในช่วงสิบห้าวันนี้นะถ้าสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยนะคะว่าเขาจะหึงหวงห่วงแล้วก็อาจจะมีการ take action อะไรบางอย่างให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้ามีคู่อยู่แล้วแฟนจะหึงหวงมากเป็นพิเศษนั่นเองโอ้ สิบห้าวันนี้เตรียมตัวให้ดีเสน่ห์มาออร่าเกิด damage รุนแรงนะต้องบอกเลยราศีจับสุดๆค่ะอืม มีโอกาสมีชื่อเสียงที่โด่งดังปังปุริเย่นะมีโอกาสเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าทำทำงานนะนะทำงานทำงานที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงหรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวเรื่องของโซเชียลมีเดียก็ได้นะมีโอกาสเป็นกระแสเป็นไวรัลหรือว่ามีโอกาสว่าคนจะถูกอกถูกใจคุณเป็นจำนวนมากนั่นเองโอ้ เพราะฉะนั้นแล้วสิบห้าวันนี้เตรียมตัวให้ดีเตรียมรับความดังมีโอกาสโด่งดังมีโอกาสเด่นดังมีโอกาสปังปุริเย่ มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสที่จะมี เอฟ ซี มีแฟนคลับมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณเป็นจำนวนมากมายหลายหลากนะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะประสบความสำเร็จได้ง่ายได้โดยไวนะเพราะว่าเสน่ห์ที่ทำให้คนคลั่งไคล้นั่นเองโอ้นะ ใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สองนะมาดูกันว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในช่วง หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ หนึ่ง สอง และ สาม จ้าโอ้โหมีคนช่วยเหลือ Queen of Cups มาเลยนะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะ Ace of Swords นะคะและสุดท้ายค่ะโอ้โห Queen of Pentacles นี่ ดวงนารีอุปถัมภ์นะช่วงนี้เออนะ ช่วงนี้ดวงนารีอุปถัมภ์นะจ๊ะ มีโอกาสเหลือเกินว่าสตรีจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณหรือเกื้อกูลคุณหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้ดวงชะตาอาจจะถูกโฉลกกับสตรีเออ มีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีคนคอย support ช่วยเหลือดูแลเกื้อกูลนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนสตรีก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะอ่อนหวานมีความเมตตานะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะหรือได้รับความรักใคร่เมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสตรีนะมีโอกาสว่าจะมาสนับสนุน support หากเป็นในเรื่องของการงานก็ต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่าสตรีเนี่ยจะช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือหรือผลักดันทำให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของคุณหรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ดีหรือ นะลูกค้าลูกหาที่มีนิสัยแบบผู้หญิงก็คือมีความใจดีใจอ่อนใจอ่อนอ่อนโยนอะไรต่างๆเนาะนะคะมีโอกาสว่าจะเมตตากรุณาคุณมากนะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีหรือว่าลูกค้าขายร่ำรวยนะขายดีขายดิบขายดีนะคะแล้วก็มีโอกาสเหลือเกินว่า หากมีปัญหาในเรื่องของความรักสตรีนะจะมาช่วยเหลือคุณนะทำให้ดวงชะตาความรักของคุณดีขึ้นมีคนคอยเกื้อกูลนะคะต้องบอกว่าสตรีจะนำพาความสุขความสำเร็จความสมหวังเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณนั่นเองเออนะ ใครแล้วก็นายอีกนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สามมาดูกันว่า หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างหนึ่ง สองและสามจ้าโอ้โห การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเนเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Knight of Wands The Tower และโอ้โห Ace of Cups อืม คุณกำลังจะได้รับโอกาสครั้งยิ่งใหญ่โอ้ เดี๋ยว เตรียมตัวให้ดีนาทีทองของชีวิตของคุณมาถึงแล้วนะถึงที่ของคุณแล้วที่คุณจะได้เฉิดฉายได้แจ้งเกิดได้ประสบความสำเร็จได้รับโอกาสดีๆอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานและธุรกิจค่ะอืม มีโอกาสเหลือเกินว่าสิบห้าวันนี้ดวงชะตาของคุณจะพลิกฟื้นพลิกผันเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะหลังมือเป็นหน้ามือคือต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นปังขึ้นหรือเป็นจุดที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากขึ้นนั่นเองเออนะ หากทำงานอยู่มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสครั้งยิ่งใหญ่จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือถ้าเกิดว่าคุณหางานอยู่มีโอกาสว่าคุณจะได้งานที่ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมากยิ่งขึ้นหรือถ้าทำธุรกิจอาจจะได้รับลูกค้ารายใหญ่หรือได้รับโอกาสดีๆจากลูกค้าลูกหานะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าธุรกิจของคุณจะเจริญก้าวหน้าเติบโตแบบปังปุริเย่เหลือเกินโอ้เนาะ มีโอกาสได้รับโอกาสดีๆครั้งสำคัญได้รับโอกาสใหญ่ๆมีคนมายื่นข้อเสนอดีๆให้ในเรื่องของการงานและธุรกิจทำให้ชีวิตของคุณพลิกผันพลิกฟื้นจากที่บางคนอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตก็ดีนะบางคนอาจจะกลางๆก็ดีพลิกฟื้นพลิกผันไปสู่จุดที่สูงขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นเติบโตมากขึ้นนั่นเองค่ะเออนะ ใครแล้วคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะกองที่สี่กันแล้วมาดูกันว่าข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง สอง และสามจ้าโอ้โห King of Wands นะคะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จิตสื่อสารอยากจะบอกอะไรโอ้โห Queen of Cups หรอ อ่ะสุดท้าย High Priestess เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย นะคะโอ้โห Ace of Cups อืม โอเค Page of Swords นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า คุณจะได้รับข่าวดีหรือโอกาสดีๆใน สิบห้า วันนี้อย่างแน่นอนเออ ดวงเปิดฟ้าเปิดดูเหมือนกับว่าคุณจะได้แจ้งเกิดแล้วนะคะเออนะ สิบห้า วันนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตคุณค่ะอืม ดูจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะธุรกิจนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะหมายรวมถึงในเรื่องของความรักด้วยเหมือนกันนะคะคือมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องของการงานได้รับโอกาสดีๆนะหรือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ความทันสมัยของคุณนะความสามารถในเรื่องของการงานของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับความ เมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตนะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้โอกาสครั้งสำคัญกับคุณหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า หากคุณหางานอยู่มีโอกาสว่าคุณจะได้งานค่ะเออนะ คุณจะได้รับข่าวดีในช่วงสิบห้าวันนี้อย่างแน่นอนหากคุณนะทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยนะลูกค้าลูกหาจะเข้ามามากนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าจะมีแต่คนเมตตานะเมตตาเอ็นดูคุณนะทำให้มาซื้อมาขายกับคุณค่อนข้างเยอะนะมีโอกาสที่จะได้ โชคลาภนะจากการทำงานของคุณนะแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าหากเป็นในเรื่องของความรักนะหากมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆดูเหมือนกับว่าอาจจะมีโอกาสคืนดีกันมีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะเสน่ห์ของคุณจะมาออร่าจะเกิดทำให้มีข่าวดีในเรื่องของความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่มีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะมีเอ่อ มีเรื่องราวอะไรบางอย่างหรือมีสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะชัดเจนมากขึ้นนั่นเองเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่ห้ามาดูกันว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะหนึ่ง สองและสามจ้าโอ้โห โชคลาภเอาล่ะเอาล่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้โหเต็มประตูเต็มประตูขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักนิดอือหือนี่ ปรบมือรอเลยปรบมือรอเลย <laughs> Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ หนึ่งถึงสิบหก มิถุนาต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าคุณจะได้รางวัลใหญ่เยอะนะ มีโชคมีลาภมีความสำเร็จมีโอกาสว่าจะสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการโอ้ โดนเต็มเต็มนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณจะได้สุขสมหวังดังใจเต็มเต็มเออนะ มีโอกาสมีโชคมีลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะจ๊ะเออนะ หากเป็นในเรื่องของการงานต้องบอกเลยสำเร็จตามเป้าหมายค่ะ หากเป็นในเรื่องของธุรกิจต้องบอกเลยมีโชคดีเข้ามาทำให้คุณประสบความสำเร็จดังที่คุณใฝ่ฝันเนอะ หากเป็นในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยมีโชคลาภนะที่เข้ามานะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าโชคจากการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสว่าจะได้โอ้นะ ลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคก็มีนะเออนะ หากเป็นในเรื่องของความรักต้องบอกเลย มีโอกาสเหลือเกินว่าความรักจะสลักใจลงอย่างหนักมีโอกาสว่าจะสมหวังในความรักมีโอกาสว่ารักจะปักใจโอ้นะ เพราะนั้นเตรียมตัวให้ดี หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายนนี้คุณมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์มีเรื่องราวดีๆมีโชคลาภมากมีมีรางวัลใหญ่มากมายเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย